สวัสดีครับเด็กๆ โค้ชแชมป์นะครับ และวันนี้โค้ชแชมป์จะมาสอนวิธีการชักดาบออกจากฝัก และเก็บดาบเข้าฝักแบบ Demon Slayer และไม่ทำดาบคอสเพลย์หัก มาดูกันเลยครับ
雷の呼吸、一の型、霹靂一閃。
この煉獄の赤き炎刀がお前を骨まで焼き尽くす。
และอย่างที่เราทราบกันดีว่าการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ หรือว่า Demon Slayer นะครับ ตอนนี้กำลัง very popular เนาะ popular มาก ๆ เลยนะฮะ ในขณะเดียวกันโค้ชแชมป์และ Kru Siri ก็ชอบแอนิเมชันเรื่องนี้มาก ๆ เลยนะครับ เราก็เลยมีไอเดียนะครับ ที่จะมาให้ความรู้กับเด็ก ๆ นะครับ เรื่องของการชักดาบยังไงนะครับ ให้ถูกต้องและเก็บดาบยังไงให้ถูกต้อง โดยเฉพาะเวลาที่เราใช้ดาบคอสเพลย์อย่างนี้นะฮะ ซึ่งก่อนอื่น หลายๆ คนมีปัญหาว่าดาบคอสเพลย์แบบนี้หักง่ายมากเลยนะครับทำไมมันถึงหัก และทำไมเราถึงต้องเจอปัญหาพวกนี้นะครับ โค้ชแชมป์จะมาบอกในวันนี้เนาะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้ก่อนเลยว่าดาบคอสเพลย์แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ดาบเหล็กนะครับ แล้วก็โค้ชแชมป์ไม่แนะนำให้เด็กๆใช้ดาบเหล็ก หรือว่าดาบคมจริงในการฝึกฝนด้วย เพราะอันตรายมากนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีมาก ซึ่งดาบคอสเพลย์ของ Demon Slayer นะครับ ซึ่งหลายๆ คนจะสามารถหาได้ในเว็บไซต์ของ Lazada หรือว่า Shopee นะฮะ ซึ่งต้องเข้าใจก่อนนะครับ ดาบใบทำจากไม้นะฮะ ลองฟังเสียงดูดีๆ จะทำจากไม้นะครับ เพราะฉะนั้นดาบที่ทำจากไม้นะครับ จะมีข้อจำกัดของตัวเองนะครับ นั่นก็คือดาบจะสามารถหักได้นะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เวลาที่เด็กๆดูการ์ตูนใช่ไหมครับ เด็กๆจะเห็นท่าที่เวลาที่คนที่ฝึกดาบญี่ปุ่นจะเรียกว่าท่า อี ไอ นะครับ หรือว่าท่าการชักดาบออกจากฝักนะครับ ซึ่งมีเยอะมากในการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นเซนิสึจะเป็นทันจิโร่นะครับ หรือว่าจะเป็น Tomioka Giyu ก็ใช้ท่าดึงดาบออกจากฝักเพื่อฟันในทันทีนะครับ สิ่งนี้ค่อนข้างอันตรายสำหรับดาบคอสเพย์ที่เป็นไม้มากนะครับ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่เข้าใจว่าชักดาบออกจากฝักยังไง แล้วเราจะต้องฝืนดาบออกจากฝัก โดยการที่เราไม่รู้จักวิธีที่ถูกต้องแล้วก็ดาบจะหักนะฮะแน่นอนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราพยายามที่จะดึงดาบออกจากฝัก โดยที่ดาบยังไม่หลุดออกจากฝักอย่างสำเร็จสมบูรณ์นะครับ มันจะทำให้ฝักกับดาบนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะฝักกับดาบนี่เหนี่ยวกันอย่างนี้เนาะแล้วพอเรารีบปุ๊บป๊อกหักแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่โค้ชแชมป์จะมาสอนการดึงดาบออกจากฝักยังไงให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับโค้ชแชมป์มีประสบการณ์ในการฝึกฝนดาบญี่ปุ่นมาทั้งหมดเป็นเวลา เก้า ปีนะครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังต้องฝึกฝนอยู่เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาบไม้นะครับ ไปจนถึงดาบที่ไม่มีคม แล้วก็เป็นดาบที่มีคมนะครับ อย่างที่ท่านเห็นทางวิดีโอฝั่งนี้นะครับ โค้ชแชมป์ใช้เวลาฝึกฝนทั้งหมดประมาณ เก้า ปีจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังต้องฝึกฝนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นดาบคอสเพลย์อย่างนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เด็กๆสามารถฝึกฝนได้เหมือนกัน โอเค ก่อนอื่นเลย หาที่ว่างนะครับ ออกไปนอกบ้านเนาะหาที่ว่างที่เป็น space ค่อนข้างกว้างนะครับ พยายามอย่าเล่นในบ้านนะครับ เพราะหนึ่งดาบไม้แบบนี้นะฮะ มันยังมีความแหลมคมอยู่เนาะแล้วมันยังไงมันก็ยังเป็นไม้ ถ้าเกิดว่าเราฟันมั่วในบ้านหนึ่งดาบอาจจะไปกระแทกกับสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน ดาบหักแน่นอนนะครับ ข้อที่สองคนที่อยู่ในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ หรือว่าเป็นหมาแมว หรือว่าจะเป็นน้องตัวเล็กๆนะครับ หรือจะเป็นพี่หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ตามเดินมา ไม่ได้รู้ว่าเรากำลังฟันดาบอยู่ในบ้าน ไม่ควรเลยนะครับ อาจจะไปทิ่มแทงตาได้ อันเป็นอันตรายกับคนที่บ้านอีก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ อย่างแรกนะครับ เราจะฝึกเบสิกกันก่อน ตอนนี้โค้ชแชมป์จะใช้วิธีผูกโอบิหรือว่าเข็มขัดเนาะ ซึ่งสามารถหาได้แบบใช้ผ้ายาวๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวใช้ผ้าขาวม้าผูกเอาก็ได้เนาะ การเสียบฝักแบบดาบญี่ปุ่นของของอ่าซามูไรสมัยโบราณก็คือเขาจะเสียบฝัก เสียบดาบให้คมดาบหงายขึ้นนะครับ หลายๆคนไม่เข้าใจเสียบอย่างนี้เนาะ เสียบอย่างนี้แล้วก็ชักออกนะฮะซึ่งจริงๆแบบนี้มันเป็นรูปแบบการ การห้อยดาบแบบสมัยโบราณที่เรียกว่าตาชินะฮะหรือว่าการ ซามูไรที่ใช้บนหลังม้าเขาจะห้อยดาบลงอย่างนี้เนาะแต่ว่าเขาจะไม่ได้เสียบดาบเข้าโอบิอย่างนี้นะครับเขาจะเป็นการมีเชือกรัดด้านข้างเอวแล้วก็ผูกคู่กับเชือกเกาะของซามูไรอย่างถูกต้องแต่ถ้าเราฝึกแบบโอบิแบบนี้นะฮะจะเป็นซามูไรยุคหลังเนาะซึ่งจะเป็นการหงายคมขึ้นด้านบนนะครับตั้งแต่ยุคเอโดะเป็นต้นไปก็จะหงายคมขึ้นด้านบนอย่างนี้เนาะเรามาดูท่าแรกกันดีกว่านะครับโค้ชแชมป์ถนัดขวานะครับเพราะฉะนั้นโค้ชแชมป์จะ perform ด้วยมือซ้ายจับที่ฝักแบบนี้เนาะ ใช้นิ้วโป้งเวลาที่เราฝึกด้วยดาบคอสเพย์ก็ตามจงคิดไว้ว่าเขาเป็นดาบคมนะครับ ฝึกฝนให้เป็นสม่ำเสมอในการใช้นิ้วโป้งนะครับล็อกกับซิบะซิบะหรือ hand guard หรือการ์ดมือที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เป็นการ์ดมือใช่ไหมอ่าใช้นิ้วโป้งล็อกไว้ทำไมเพราะว่าถ้าเป็นดาบจริงปุ๊บ ดาบจะหลุดออกจากฝักออกมาเฉือนนิ้วของตัวเองได้นะครับอันตรายมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นฝึกไว้ให้อยากจะเท่เหมือน Demon Slayer นะครับ ต้องฝึกให้ได้เอานิ้วโป้งล็อกกับซิบะหรือว่าการ์ดมือเอาไว้ไม่ให้ดาบร่วงออกมาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวิ่งไปไหนมาไหน ดาบก็จะไม่หลุดออกมาจากฝักแน่นอนเนาะเอานิ้วโป้งดัน การ์ดมือออกนะครับคลิกอย่างนี้เนาะ เวลาที่เอาดันการ์ดมือออกปุ๊บ ให้เอานิ้วโป้งออกจาก จากทางเส้นทางของคมอย่าให้เป็นการโอ้ยเราลูดอ่าเราลูดคมเข้าหานิ้วโป้งของเรานะครับพลิกออกมามือขวานะครับจับปุ๊บโอเคไล่จากนิ้วก้อยไปนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นะครับและเวลาที่ดึงเอาฝักออกมาข้างหน้านะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราจะทำการดึงฝักกลับไปที่เอวนะครับเห็นตรงนี้ไหมเราไม่ได้ดึงอย่างนี้นะ เราไม่ดึงอย่างนี้นะไม่ใช่นะเราจะดึงอย่างนี้เอาฝักมาข้างหน้านะครับนิ้วโป้งปลดล็อกนะครับเอามือขวาจับนะครับและดึงฝัก ไปที่เอวพร้อมดึงดาบไปข้างหน้าอย่างนี้เห็นไหมดาบจะออกมาจากฝักโดยอัตโนมัตินะครับอย่ารีบเด็ดขาดเพราะถ้าคุณรีบถ้าหนูรีบกันนะปั้งดาบหัก เงินที่ซื้อมาหายไปเลยดาบเสียไปเลยนะครับโอเคเอาอีกรอบหนึ่งเนาะดึงฝักดาบมาข้างหน้านะครับ โอเคนิ้วโป้งเอามือขวาจับ ที่ดาบนะครับอย่างนี้เนาะ เอานิ้วโป้งปลดล็อกดาบ เก็บนิ้วโป้ง ดึงฝักพร้อมดึงดาบไปข้างหน้าให้ใช้ความรู้สึกว่าดาบหลุดออกจากฝักแล้ว และฟันไปข้างหน้าแบบ horizontal หรือว่าแบบแนวนอนเนาะโอเค โอเค ได้ท่าดึงดาบออกจากฝักไปแล้วครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการดึงดาบออกจากฝักต้องระวังคือ อย่าใช้ความเร็ว ห้ามรีบเด็ดขาด หลายๆ คนอยากจะเป็นเหมือนในอนิเมะนะฮะ จริงๆแล้วปัญหานี้นะครับ เกิดขึ้นกับคนที่ฝึกฝนดาบจริงเหมือนกันนะครับ บางทีเวลาที่เราฟันดาบเราจะรีบเกินไปนะครับ แบบโอ้โหอยากจะฟันเร็ว ฟันแรง อยากจะเท่ เหมือนในภาพยนตร์หรือในการ์ตูน ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ แรก ๆที่เราเรียนดาบนะครับ เราต้องเคารพความเป็นดาบด้วย ถือว่าเขาเป็นดาบจริงไม่ใช่เป็นดาบของเล่นนะครับ ถ้าจะฝึกดาบเริ่มฝึกตั้งแต่ตอนนี้เลย คิดว่าเขาเป็นดาบคมจริงนะครับ ต่อไป เราจะมาพูดถึงเรื่องการเก็บดาบกันนะครับ โอเค พอหลังจากที่เราชักดาบออกจากฝักไปแล้วนะฮะ แล้วฟันตรงไปแล้วเนาะที่มือไม่เวลาที่ชักดาบออกไป มือจะต้องไม่มือจะต้องจับที่ฝักตลอดเวลานะครับปึ๊บนี่มือซ้ายเห็นไหมมือซ้ายจะจับไว้ที่จะลักษณะการจับฝักก็จะเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้เออถูกต้องอย่างนี้เนาะจะมีท่าหนึ่งนะครับที่เด็กๆจะเห็นในการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรเวลาก่อนที่เขาจะเก็บดาบเข้าไปในฝักก็คือการสะบัดเลือด การสะบัดเลือดก็คือ เวลาที่เลือดติดดาบออกมานะฮะเราจินตนาการว่าเลือดติดดาบเนาะตั้งขึ้นมาตั้งมือขึ้นมานะครับ ให้เป็นอย่างนี้นะฮะไม่บังหน้านะครับ ไม่บังลูกตาขึ้นมาระดับประมาณหน้าผากนะครับปึ๊บอย่างนี้เนาะสวยๆเท่ๆอย่างนี้นะครับสะบัดลงไปฟึบอย่างนี้นะ ระวังนะครับ เวลาที่เราสะบัดลงไปไม่ให้กระแทกพื้นด้วย จากนั้นเราจะเก็บดาบเข้าไปในฝักนะครับหงายคมขึ้นอย่างนี้นะโอเค เห็นมือที่โค้ชแชมป์บอกให้จับฝักเมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันจะมีแกบหรือว่ามีร่องระหว่างนิ้วชี้ให้ไม่ต้องกำแน่นนะ ให้เอาร่องนิ้วชี้ออกมานิดนึงเนาะอย่างนี้เนาะอ่าอย่ากำแน่นขนาดนี้นะ ออกมาอย่างนี้เนาะนิดนึงเนาะจากนั้นนี่โค้ชแชมป์นะครับ จะใช้หลังใบดาบนะครับ ไม่ใช่คมดาบนะครับไม่เราจะไม่ฟันมือตัวเองต้องระวังหงายคมดาบขึ้น ใช้หลังที่ไม่ไม่ไม่เป็นคมนะครับ ขึ้นและลูดออกไป พร้อมดึงฝักดาบไปข้างหลังปึ๊บและแรกๆอาจจะใช้ตามองก่อนได้เนาะปึ๊บเข้ามาในช่องแล้ว แล้วเก็บเข้าไปคลิกโอเค เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคชักดาบออกมาแล้วปึ๊บสะบัดเลือดช้าๆลงไป เอาหลังดาบมาวางไว้ที่ร่องนิ้วนะครับ อย่างนี้เนาะอ่าหนูต้องอดทนไม่ต้องรีบนะครับ แรกๆมันจะจะแบบติดติดขัดขัดๆหน่อยนะ เป็นเรื่องปกตินะครับปึ๊บลูดดาบออกไป เอาให้สุดนะ เอาให้หลังดาบปึ๊บอ่า เข้าไปในรูแล้วและดึงดาบกลับเข้ามาพร้อมโอเคอย่างนี้เนาะครับโอเค ทีนี้เรามาลอง combine รวมระหว่าง combo หนึ่งแล้วก็ combo สองเอามือจับไว้ที่ซิบะเนาะโอเคปึ๊บพอช้ำจะเอาขาขวาขึ้นไปข้างหน้าก้าวหนึ่งนะอย่างนี้นะครับ เอานิ้วโป้งผลักออกเนาะผลักปึ๊บเอามือขวาจับ เอาฝักมาข้างหน้านะครับ ดึงฝักถอยหลัง ดึงดาบไปข้างหน้า จนดาบหลุดออกจากฝักและ ฟันแนวนอนค้างท่านี้ไว้ ท่าที่สองตั้งมือขึ้นมานะครับสะบัดช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวดาบกระแทกพื้นหัก โอเค จากนั้นเก็บดาบเอาหลังดาบเอาคมดาบหงายขึ้นข้างบน วางที่มือ แรกๆหนูใช้มือตามองได้นะฟึบ และเก็บเข้าไปข้างในอย่างนี้โอเคถ้าหนูฝึกจนคล่องแล้วนะครับ หนูจะไม่ต้องใช้ตามองได้ ซึ่งเป็นการฝึกที่ดีมากนะครับ ฝึกฝนเยอะๆนะครับหนึ่งเดือนสองเดือนหนูจะเก่งขึ้นและดาบจะไม่พังด้วยนะครับ อย่าฝืนดาบออกจากฝักเด็ดขาดเลยนะ ห้ามฝืนดาบออกจากฝักเด็ดขาดนะครับ เพราะดาบมันจะหักนะครับสำหรับวันนี้โค้ชแชมป์หวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้ว่าเราจะชักดาบออกจากฝักยังไงให้ดาบไม้คอสเพย์แบบนี้ไม่หักนะครับ และหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับการฝึกฝนอย่างปลอดภัย ข้อที่หนึ่งจะต้องปลอดภัยนะครับ สิ่งที่หนูถืออยู่ตรงนี้ถึงจะเป็นของเล่นคอสเพย์ก็เถอะ เขาก็ยังสามารถทำร้ายคนรอบข้างที่เรารักได้นะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษออกไปลานกว้างนะครับ จะฝึกก็ฝึกตั้งใจฝึกฝนไปเลย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันวิดีโอหน้า โค้ชแชมป์จะสอนการฟันแบบ Demon Slayer นะครับ เจอกันวิดีโอหน้า อย่าลืมติดตาม Coach Champ and Kru Siri ทาง YouTube Channel นะครับ แล้วเจอกัน